สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีนำป้ายทะเบียนเลขสวยที่จะประมูลมาทำการเจิมเพื่อความเป็นสิริมงคลและขับขี่ปลอดภัยแก่ผู้ที่จะประมูลค่ะ ที่กุฏิเจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีนำป้ายทะเบียนเลขสวยที่จะประมูลมาให้พระภาวนาปัญญาวิสุทธิ์เจ้าอาวาสวัดป่าคลองกุ้งเจิมเลขทะเบียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและขับขี่ปลอดภัยโดยมีนายฉัตรชัยชัยธาขนส่งจังหวัดจันทบุรีพร้อมคณะผู้บริหารสำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีในป้ายทะเบียนเลขสวยลายกราฟิกจำนวน301ใบมาให้เจ้าอาวาสช่วยเจิมป้ายทะเบียนให้ซึ่งการประมูลครั้งนี้จะเปิดให้ประมูลในทะเบียนเลขสวยในหมวดอักษรกไก่ต่อเต่าในวันเสาร์ที่ 8 และวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2556 ที่โรงแรมเคพีแกรนด์จังหวัดจันทบุรีและผู้สนใจสามารถเข้าร่วมประมูลทะเบียนเลขสวยได้ด้วยตนเองณสถานที่จัดประมูลหรือมอบอำนาจให้ผู้อื่นมาประมูลแทนณสถานที่จัดประมูลได้ด้วยเช่นกัน สำหรับการจัดประมูลทะเบียนรถเลขสวยในเดือนมิถุนายน 2556 โดยรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยทั้งหมดที่นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนเพื่อคืนกำไรสู่สังคมด้วยการจัดโครงการรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน อาทิ การจัดสรรเป็นค่าอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการยังชีพแก่ผู้พิการ ที่ประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนต่อเนื่องโดยปีนี้สำนักงานขนส่งจังหวัดจันทบุรีได้เตรียมเงินรายได้จากการประมูลทะเบียนรถเลขสวยมาสนับสนุนเงินเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการในวันประมูลด้วยจึงถือว่าผู้เข้าร่วมประมูลทะเบียนรถเลขสวยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนและช่วยเหลือสังคมด้วย
อ๋อก็เป็นเลขทะเบียนที่ เป็นที่นิยมนะฮะ301เลขหมายหมวดกไก่ต่อเต่าคือก้าวหน้าเติบโตเพื่อให้ประชาชนที่ต้องการเลขสวย301เลขหมายเนี่ย เป็นสิริมงคลนะครับถ้าเป็นรับราชการก็ก้าวหน้าแล้วก็เติบโตในอาชีพราชการส่วนพวกพ่อค้าประชาชนก็ก้าวหน้าแล้วก็ กิจการรุ่งเรืองเติบโตแล้วก็ร่ำรวยนะครับผม ประมูลเนี่ยเราก็ประมูลวันที่8 9 มิถุนายนนะครับตั้งแต่9 โมงเป็นต้นไปที่โรงแรม KP แกนครับเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ครับก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านที่ต้องการเลขสวยนะครับที่หลายๆท่านมาบ่นกับขนส่งจังหวัดว่าทำไมไม่ประมูลสักทีอันนี้ต้องขอประทานโทษด้วยครับเพราะว่ากรมการขนส่งทางบก มีกำหนดการที่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า เขาจะมีทีมงานจากกรุงเทพนะฮะมาประมูล ก็ย้ำอีกทีก็คือวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนและวันที่ 9 นะครับ ก็ขอเชิญร่วมประมูลแล้วก็มาทำบุญด้วยกันนะฮะ เงินที่ได้จากการประมูลนี้จะนำเข้ากับกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถถนน แล้วจะนำเงินเนี่ยมาในโครงการต่างๆ เช่นว่าเพื่อประโยชน์แก่ชาวจันทบุรีในเรื่องของการอบรมนักเรียนนะครับ ให้มีความรู้ในเรื่องการกฎจราจรและรณรงค์ในเรื่องอุบัติเหตุให้ลดลง แล้วก็มีโครงการเยอะในเรื่องตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน ในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่ อีกทั้งในช่วงที่ รถนักเรียนต่างๆที่เปิดเทอมเนี่ยเราก็จะมีโครงการพวกนี้ก็นำเงินพวกนี้ฮะมาใช้ที่สำคัญที่สุดในการประมูลวันนั้น เราก็จะมีการแจกอุปกรณ์พิการนะครับ กับแก่ผู้การที่เกิดจากการอุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ก็เป็นจำนวนหลายแสนบาทนะครับผม